ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่บ่อตกปลา วี ไอ พี เก้าเก้าเก้า นะครับ นิคมอมตะซิตี้นะครับ บ่อวินนะครับ อันนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้านะครับ ของวันที่เก้านะครับ เดือนแปดหกแปดนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการยาแนวครับของแผง ใหญ่แถบนี้นะครับ ครับความสูงก็จะรันเป็นสาม step นะครับ เปลี่ยนแบบมาเป็น รันความสูงมาที่สาม step นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ step ก็จะห่างกันอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ความสูงของ แผงแต่ละแผงนะครับ ก็ จะสูงไม่เท่ากันนะครับ ครับก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ เป็นหลักนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ การันตีนะครับ เรื่องความแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินที่ทุกรูปแบบยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็มาอัปเดตนะครับแผงนี้ก็ด้านนี้ก็จะสูงนะครับ ตัวนี้ก็สี่เมตรฝ่านะครับรวมมาตรฐานนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านนี้ก็ประมาณ ห้าเมตรฝ่านะครับรวมมาตรฐานนะครับ ตัวนี้นะครับ เรากำลังเปิดลอกหน้างานนะครับ เตรียมที่จะเปิด สเต็ปต่อไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ นึกถึงช่างฝีมือดีๆก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยาเผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่าง ฝีมือดีๆนะครับ ก็ขอฝากผลงานของช่างนุพัทยาไว้ด้วยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินชุดนี้ทุกรูปแบบนะครับยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมครับ กันจนกว่างานจะเสร็จนะครับ ก็ ก็จะให้เสร็จก่อนภายใน สิ้นปีนี้ครับ